สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงเช่นเคยนะคะวันนี้แม่เพลินมีไพ่สามใบหนึ่งสองสามนี้นะคะกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นจะกลับมาหรือเปล่าเขาเป็นใครยังไม่รู้แต่ดูสิคะว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะเรื่องราวเป็นอย่างไรก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะกดติดตามให้กับแม่เพลินไว้ด้วยกดหัวใจค่ะแล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่าจะเลือกไพ่ใบไหนหนึ่งสองสามเมื่อพร้อมแล้วแม่เพลินเริ่มนะคะเริ่มที่ใบนี้นะคะเขาคนนั้นใบที่หนึ่งเขาคนนั้นจะกลับมาหรือเปล่าไพ่ขึ้นเป็น The Lover ค่ะแม่เพลินคิดว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะแต่ว่าการกลับมาครั้งนั้นครั้งนั้นครั้งต่อไปที่จะมาถึงนี้ระวังให้ดีว่าเขาจะมีคนกลับเข้ามาพ่วงท้ายด้วยหรือเปล่าทางนี้และทางนั้นขึ้นอยู่การยอมรับของเราว่าเผื่อเขาจะมีคนเข้ามาโดยที่มาอยู่กับเราด้วยทั้งหมดสามคนเราเอาด้วยหรือเปล่าดังนั้นนะคะถ้าเกิดกลับเข้ามาแม่เพลินคิดว่านะคะก็จะไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งความหวังไว้นะคะกลับเข้ามามีพ่วงท้ายเข้ามาด้วยนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองนี้นะคะเขาคนนั้นจะกลับมาไหมไพ่ขึ้น The Justice นะคะนั่นหมายความว่าคนนี้นะคะแม่เพลินคิดว่าปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่นะคะมันจะคลี่คลายออกไปแต่มันจบลงไปแล้วแม่เพลินคิดว่าเขาคนนั้นนะคะคลี่คลายปัญหาแต่ว่าตอนนี้แม่เพลินคิดว่าปัญหาของเขานะคะน่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ได้ชีวิตส่วนตัวก็ได้ชีวิตของครอบครัวเขาก็ได้หรือว่าอันนี้เขานิ่งไปแล้วแม่เพลินคิดว่าคนนี้นะคะคลี่คลายในทางที่เขาไม่กลับมาดังนั้นตอนนี้ตัวเองต้องกลับมาดูแลตัวเองดูหัวใจตัวเองนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเผื่อเขากลับมามันก็จะเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องเพราะว่ามองว่าเขาก็น่าจะมีของเขาอยู่แล้วหรือในฝั่งเรามีคนของเราอยู่แล้วถ้าเขากลับมาก็จะดำเนินไปในเรื่องของความไม่ถูกต้องนั่นเองดังนั้นนะคะถ้าเขากลับมาไม่กลับเข้ามาแม่เพลินคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะจ้าตัวเองนะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามไว้ค่ะใบที่สามไว้ถามว่าเขาจะกลับมาไหมค่ะไพ่ขึ้นนะคะ The Star หมายความว่ามีความคิดถึงเราอยู่นั่นแหละนะคะถามว่าในความคิดถึงนั้นอยากกลับไหมแม่เพลินคิดว่ากึ่งกึ่งครึ่งครึ่งอยากจะกลับนะคะแต่ว่าติดขัดอะไรบางอย่างอยู่แม่เพลินคิดว่าที่ความรู้สึกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาบอกว่าให้รอเวลาก่อนไพ่ขึ้นมาไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ค่ะในใบที่สามนี้นะคะอาจจะเป็นการรอประวิงเวลาอะไรบางอย่างหรือว่าคลี่คลายปัญหาก่อนยังไม่ใช่ช่วงตอนนี้ที่เขาจะกลับเข้ามานะคะถามว่ารอได้ไหมขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะรอนะคะเราทุกข์หรือเปล่าแม่เพลินไม่อยากให้รอเขาแบบความทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นรอแล้วช่วงจังหวะที่รอตรงนั้นรักตัวเองไปด้วยนะคะดูแลพัฒนาตัวเองไปด้วยเอาแบบนั้นดีกว่านะคะก็อันไหนที่ใช่ไปปรับใช้ถ้าไม่ใช่ฟังแล้วไม่สบายใจก็แค่วางลงไม่ต้องคิดมากอะไรนะคะวันนี้แม่เพลินไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ